บรรยากาศน้ำตกนะคะ วิวสวยมากเลย ฤดูนี้นะคะ ต้องเล่นน้ำตกกัน เที่ยวน้ำตก ตรงนี้น่าจะเป็น เดี๋ยวนะ น้ำตกอะไรนะ ระวังลื่นนะคะ ถ้าเกิดทางอำเภอโขงเจียมนะคะ ก็จะเป็นน้ำตกประมาณนี้ ขึ้นไปก็จะเป็นน้ำตกแสงจันทร์นะคะ ตัวนี้น้ำตกอะไรนี่ถ้ำก้องนะคะถ้ำก้องนะคะ น้ำตกถ้ำก้อง เย็นสบายเลยนะนี่ ธรรมชาติทั้งนั้นเลย ว้าว กล้อง ว้าว น้ำเย็น อายนะคะ ไอน้ำนะคะ โอ้ยน้ำตกแรงมากเลย ไหลแรงมากเลยค่ะ น่ามาเล่นนะคะนี่ กินข้าวป่ากันนะคะ ถ้าเกิดว่าในช่วงมาเล่นน้ำนะคะ น่าตั้งแคมป์นะนี่